ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับ บ่ายวันนี้นะครับวันที่ 27 มีนา 67 นะครับ ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของสวนทุเรียนที่ปลูกใหม่ ปลูกมาได้ 3 เดือนนะครับก็ดูตามสภาพนี้ตอนนี้ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย 3 โมง ครับดูสภาพที่เป็นดินนี้ตามสภาพนี้จะเป็นดิน เหมือนดินมันปูนะครับเนี่ยเป็นดินมันปู จะมีความเหนียวนะครับมีความเหนียวมีความชื้นแล้วก็เป็นในลักษณะที่ มันจะต้องอมความชื้นมากเลยนะครับ ดินประมาณนี้ นะครับสามารถทำหนังสติ๊กได้เลยนะครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ไม่เหมาะในการที่จะนำมาปลูกนะครับเนื่องจากว่ามัน เหมือนดินเหนียวนะครับเนี่ยมันเหมือนดินเหนียวแล้วก็สามารถปั้นเป็นลูกกลอนได้นะครับเนี่ย เป็นลูกหนังสติ๊กได้เลยมันเหนียวพอมันเหนียวอย่างนี้นะครับ เวลาเราลดน้ำนะครับการโฟน้ำโฟอากาศมันน้อยนะครับพอน้อยปุ๊บเนี่ย รากเขาจะดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นค่อนข้างยากนะครับสังเกตดูที่ใบ แล้วก็มีเชื้อรานะครับเนี่ยราอย่างนี้ถือว่าเป็นราลงรากนะครับ เป็นเชื้อราลงรากนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นดินลักษณะแบบนี้นะครับไม่มีการโฟน้ำโฟอากาศ แล้วเวลาลดน้ำพอใส่ปุ๋ยก็จะยึดอยู่กับดินเหนียวดินเหนียวตัวนี้มันจะอุ้มในเรื่องของปุ๋ยมากนะครับ พอมากแล้วก็จะทำให้มีโอกาสเกิดใบไหม้นะครับลักษณะใบไหม้จะเป็นประมาณนี้ นะครับเนี่ย เพราะว่าเนี่ยเขา อมปุ๋ยไว้นานแล้วก็มีความชื้นนะครับรากไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศนะครับ ก็จะทำเป็นในลักษณะ ออกทางใบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อิ่มน้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ใบเขาจะแคบ แล้วก็จะเล็ก แล้วก็ขอบบิดๆประมาณนี้ มีใบนี้ที่โอเคอยู่นะครับนอกนั้นโดยภาพรวมนั้นก็จะค่อนข้างที่จะเป็นเชื้อราเข้ารากนะครับสังเกตดูเป็นจุดๆเล็กๆนะครับ ถ้าความชื้นมากอย่างนี้ตลอดเวลา การจะนำไปสู่การขาดธาตุสังกะสีมีสูงมากนะครับเพราะว่าธาตุสังกะสีเกิดจากการที่ ดินมีความชื้นจัดนะครับชื้นมากๆก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นกันนะครับก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ2ไร่นะครับประมาณ2ไร่ ประมาณนี้ ระบบน้ำติดกับถนนนะครับติดกับถนน ประมาณนี้ก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะกึ่งจะโตก็ไม่โตนะครับเนี่ยนี่คือลักษณะเป็นเชื้อรานะครับกิ่งก้านมันจะออกดำสักนิดหนึ่งนะครับ สะท้อนแสงแล้วก็ ที่เป็นใบแบบนี้นะครับเกิดจากอาการของเค็มปุ๋ยด้วยแล้วก็เชื้อราเข้าซ้ำนะครับเนี่ยท้ายสุดใบมันก็จะร่วงประมาณนี้แหละครับเนี่ยมันจะร่วง นะครับใบก็จะร่วงค่อยๆเห็นค่อยๆร่วงนะครับการถอดยอดก็ถอดยอดเขาเรียกว่ายอดยืดอายุนะครับเนี่ยยอดยืดอายุลักษณะการเค็มปุ๋ยถึงแม้ว่าเราจะใส่ไตรโครมานะครับ แต่ในเรื่องของลักษณะของไตรโครมาก็จะได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเนี่ยครับใบอย่างนี้ถือว่าเป็นเชื้อราเข้าทางใบนะครับนี่ ถ้าเราไปฉีดทางใบมากจนเกินไปทั้งอาหารก็ดี หรือฉีดในเรื่องของยากำจัด เชื้อราก็ดีอากาศร้อนอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ใบไหม้ได้เช่นกันนะครับเนี่ยใบก็จะห่อประมาณนี้แหละนะครับเนี่ย พอเชื้อราเข้าปุ๊บใบก็จะร่วงนะครับแล้วตายอดก็จะไม่เดินนะครับตายอดไม่เดินนะครับเกิดจากเชื้อราเข้านั่นเองครับเข้าทั้งใบด้วยเข้าทั้งรากด้วยนะครับเชื้อราก็จะเข้ารากนะครับ ถ้าเรายิ่งไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีอะไรก็แล้วแต่นะครับพอรดน้ำเสร็จดินลักษณะของดินเหนียวนะครับจะเป็นลักษณะของดินเหนียวนี่ก็ถือว่าชื้นแฉะนะครับชื้น เนี่ยมันเป็นดินเหนียวที่อุ้มความชื้นไว้ตลอดเวลานะครับ เป็นดินเหนียวมันไม่โฟน้ำโฟอากาศนั่นเองนะครับ ทำให้เชื้อราเข้าระบบรากพอเข้าระบบรากปุ๊บลำต้นจะแข็งๆนะครับ ลำต้นตัวนี้นะครับก็จะเป็นสากๆเหมือนกับกระดาษทรายนะครับเนี่ยรูปได้เลยสีเทาๆแล้วใบก็เริ่มสลัดเนี่ยยอดกิ่งแห้งตายนี่คือเชื้อราและก็ระบบรากก็มีปัญหานั่นเองนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับใบก็จะบิดๆงอๆออกมาก็ยอดเล็กๆแคบๆแล้วก็ตามมาด้วยขาดธาตุซิงค์สังกะสีด้วยนะครับเนื่องจากว่าธาตุอาหารซิงค์เนี่ยมันขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้เพราะมันมีความชื้นจัด นะครับประมาณนั้นสิ่งที่จะปรับก็ปรับดินอย่างเดียวนะครับดินอย่างเดียวน้ำระบบน้ำดีอยู่แล้วนะครับระบบน้ำดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของบังลมบังแสงบังอะไรก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมีมาตรฐานระบบน้ำก็เป็นระบบมาตรฐานก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ตามที่เห็นไกลๆนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ ดึงน้ำขึ้นมาแล้วก็ มาพักที่บ่อตรงนี้ครับ บ่อพักน้ำก่อนนะครับ ไม่ได้เกิดจากสาเหตุน้ำนะครับเพราะน้ำสูบมาไหลตลอดเวลาครับใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำนะครับแล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ เลี้ยงปลาด้วยสูบน้ำมาพักและหลังจากนั้นก็จะมีสายดึง จากน้ำที่พักมาแล้วนะครับ เยอะเลยนะครับมีปลาฝั่งนี้ก็จะมีปลานะครับนี่ ปลาเยอะแยะเลยนะครับน่าจะมารอกินอาหารครับปลาเยอะ ครับมันก็วิ่งอาศัยในท่อด้วยนะครับ น่าจะ เคยได้กินอาหารนะครับ พอเห็นได้ยินเสียงคนเดินมาก็จะวิ่งมารอกินประมาณนี้นั่นคือน้ำอุดมสมบูรณ์มากในการพักน้ำนะครับเพื่อไม่ให้เป็น เรื่องของ ความเป็นกรดของน้ำนะครับ จะไม่มีก็จะเป็นน้ำปกติโดยธรรมชาติโดยปกตินะครับ แล้วก็ดิน ก็ อยู่ที่ดินนะครับ ดินนั้นไปเอาดินน่าจะเป็น ดินบ่อนะครับ ลักษณะอาการแบบนี้จะเป็นดินบ่อพอเป็นดินบ่อแล้วมันจะมีความเหนียว มันก็เหมือนกับเอาดินเหนียวเหมือนปลูก ในสภาพของดินเหนียวครับ จะเป็นสภาพของปลูกดินเหนียวก็จะมี อุ้มน้ำมากเกินไปนะครับ มีความชื้นอยู่ตลอดเวลาอากาศก็จะผ่านค่อนข้างยาก มันไม่เหมือนกับ ดินที่เป็นดินร่วนซุยหรือดินทรายนะครับ ก็จะมีปัญหากับระบบรากทำให้รากเน่าแล้วก็เชื้อราเข้าซ้ำเติมนะครับ ก็ถ้าจะเจริญก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็ถูกวิธีพอสมควรนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามันปลูกไม่ได้ปลูกได้แต่ก็จะมีปัญหา โรคบ้างเชื้อราบ้าง แล้วก็พอโตก็โตช้าบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ที่มาอัปเดตจาก 3 เดือน ตั้งแต่ที่หลังปลูกมาจนถึงวันนี้ก็ 3 เดือนพอดี ก็เลยมีโอกาสมา ถ่ายแล้วก็ทำคลิปให้กับเพื่อนสมาชิกว่าสวนท่าน